สวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับ ในช่วงที่แล้วเนี่ยผมพูดถึงเรื่องของทรัพย์สินแล้วก็ได้โยงเข้ามาถึงเรื่องของการที่เราจะต้องลงไป ใช้แบบสอบถามแล้วก็ใช้ใบงานนะครับ ในส่วนของแบบสอบถามเนี่ยมันก็เป็นการไปเก็บข้อมูลแล้วก็ถามตามแบบสอบถาม ตรงนี้เป็นการสอบถามเพื่อเราอยากจะรู้ นะครับว่า เขามีอะไรบ้างเขามีสินทรัพย์อะไรบ้างนะครับแล้วเราก็มีข้อมูลพื้นฐานของครัวเรือนที่เราจะไปสำรวจว่าเขามีข้อมูลอะไรบ้าง แต่ส่วนที่สองที่เป็นใบงานที่เราใช้คำว่าใบงานเนี่ย มันจะต้องเป็นการสัมภาษณ์ นะครับในการสัมภาษณ์เนี่ยมันจะต่างกับการใช้แบบสอบถามก็คือว่า เวลาเราสัมภาษณ์เขาเนี่ยเราเรียกง่ายๆว่าเราคุยกับเขาเนี่ยนะ เราต้องการฟัง สิ่งที่เขาอยากจะบอกเรา มากกว่า สิ่งที่เราอยากจะรู้ ในแบบสอบถามที่ผม ที่ให้ไปด้วยเนี่ยนะมันจะเป็นหนึ่งเราต้องการอยากจะรู้อีกอันหนึ่งเรายังต้องการอยากจะฟังเขาแล้วเขาอยากจะให้ข้อมูลอะไรเรานะครับ ฉะนั้นในการทำตรงนี้มันเป็นการเก็บข้อมูลแบบปฐมภูมิ ผมขอใช้ชื่อเรื่องตรงนี้เป็นเรื่องของ แบบสัมภาษณ์กึ่งโครงสร้างอันนี้เป็นที่เขาใช้กันนะครับในนานาชาติเขาใช้กันว่ากึ่งโครงสร้างแต่เดี๋ยวจะอธิบายว่ากึ่งโครงสร้างคืออะไรนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ในช่วงนี้เราก็จะเป็นการพูดว่าสั้นๆนะฮะเราสั้นๆว่าการสัมภาษณ์แบบกึ่งโครงสร้างนี่มันเป็นยังไงแล้วอาจจะมีเครื่องมืออะไรช่วยนิดหนึ่งนะครับ ก็อยากจะ ให้ สมการอีกเหมือนกันเข้าใจชุมชนเข้าใจตนเองก็คือโอกาสนะครับอันนั้นก็คือตรงนี้ถ้าเผื่อเราเข้าไปฟังเขาเข้าใจเขาที่เราพูดถึงเข้าใจชุมชน มันลึกซึ้งนะ เข้าใจชุมชนนี่มันไม่ใช่ไปถึงเก็บข้อมูลนะแต่เราต้องเข้าใจแล้ว ตามมาด้วยความเห็นอกเห็นใจชุมชนด้วยนะครับ ถ้าเผื่อเราได้ความรู้สึกตรงนี้มันจะเกิดแรงบันดาลใจ และขณะเดียวกันนะถ้าเผื่อเราได้ตรงนี้ไปเราก็จะเห็นโอกาสของตัวเราเองด้วยเพราะฉะนั้นสองส่วนเนี่ยมันจะไปด้วยกันนะครับฉะนั้นตรงนี้ก็คือว่าการพูดคุยซึ่งสำคัญตอนนี้เป็นวิธีการที่เขาใช้กันทั่วโลกนะครับแต่ว่า มันเป็นเชิงของ คุณภาพมากกว่าปริมาณนะครับ ทีนี้จะมาพูดถึงเวลาสัมภาษณ์เนี่ย ทุกคนอาจจะ ไม่ได้อย่างนี้หรอกแต่ว่าฝึกได้นะครับ มันจะมี คุณสมบัติอะไรบ้างหนึ่งเวลาเรา ไปสัมภาษณ์หรือคุยกับเขาเนี่ยมันไม่ใช่ไปชวนทะเลาะเขานะ ฉะนั้นเราต้องมองในแง่บวกหน่อยหนึ่งมองทัศนะบวกว่าข้อมูลที่เขาให้เนี่ยมันน่าเห็นอกเห็นใจนะมันไม่ใช่เป็นเรื่องของการจับผิดนะฮะ แล้วเราก็ต้องมีความอยากรู้อยากเห็นด้วย ไม่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ตั้งใจฟังนี่สำคัญนะฮะการตั้งใจฟังแล้วก็ให้เกียรติการตั้งใจฟังเนี่ยเป็นการให้เกียรติไปในตัวนะ ถ้าเผื่อเขาคุยแล้วเราไม่ฟังแสดงว่าเราไม่ให้เกียรติเขาฉะนั้นตรงนี้ตัวสังเกตแล้วเราต้องสังเกตและตื่นตัวสังเกตอยากจะรู้อยากจะเห็นสังเกตอยู่ตลอดเวลานะฮะ แล้วต้องถามเป็นบันทึกเป็นนะครับการเก็บข้อมูลต้องมีการบันทึกแต่ผมจะมี ตัวอย่างของเครื่องมือที่จะช่วยบันทึกด้วยนะครับถ้าเผื่อเราจะจดอย่างเดียวเนี่ยเราคงไม่ไหวหรอกเนาะ ทีนี้จะมาพูดถึงการสัมภาษณ์ ในโลกนี้มันมีการสัมภาษณ์แบบไหนบ้างนะฮะ มีการสัมภาษณ์แบบมีโครงสร้างนะฮะ ซึ่งเป็นทางการนะครับซึ่งเป็นทางการก็หมายถึงเราจริงๆตรงนี้ก็คือแบบสอบถามนั่นแหละที่เราจะมีประสบการณ์อันแรกก็คือแบบสอบถามที่ให้ไปทำนะครับ ส่วนใบงานเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของกึ่งโครงสร้างนะครับ ทีนี้มันมีอยู่3ประเภทคือประเภทหนึ่งที่เป็นที่บอกไปแล้วเป็นแบบสอบถามนะเป็นทางการอีกอันหนึ่งไม่มีโครงสร้างถ้าเกิดเราจะสังเกตนักข่าวเนี่ยนะครับ เวลาไปไหนเห็นใครเขาก็ยื่นไมค์ไปเลย ไม่มีโครงสร้างอะไรเลยนะฮะแล้วก็ถามอะไรที่มันไม่ได้เรื่องได้ราวเข้ามานะฮะแล้วเราฟังเราก็รำคาญเหมือนกัน ตรงเนี้ยเอาใช้เป็นงาน <laughs> รายงานไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นมันก็มาถึงว่าเอ๊ะถ้าเผื่อมันไม่เป็นทางการเลยแล้วก็ที่เป็นทางการมากๆมันก็ ยุ่งยากเนาะ แล้วก็มันก็จะทำให้เกิดความเครียดในการคุยกันคล้ายๆกับโอ้โหมันเป็นทางการมากมันก็เลยเกิดเขาเรียกว่าแบบกึ่งโครงสร้างมานะครับ แบบกึ่งโครงสร้างเนี่ยถ้าเผื่อเรามีภาษาอังกฤษนิดๆนึงเราย่อเป็น SSI กันแล้วกันนะฮะ SSI นะฮะ ก็คือที่ผมพูดว่าเปิดโอกาสให้ชาวบ้านเขาอยากจะบอกว่าเขามีความรู้สึกยังไงเขาอยากจะอะไรยังไง สิ่งที่ผมสำคัญก็คือเวลาเราสัมภาษณ์แบบนี้สัมภาษณ์แบบกึ่งโครงสร้าง มันจะต้องมีหลักการสามเส้า เพราะว่าเขาจะถามว่าสัมภาษณ์มาแล้วเชื่อถือได้ยังไงข้อมูลตรงนี้ หลักการใหญ่ๆของมันก็คือต้องทำสามเส้าคือไม่ใช่สัมภาษณ์คนเดียวแล้วก็เอามาบอกว่าเนี่ยเป็นข้อเท็จจริงแล้ว มันต้องสัมภาษณ์คนมากกว่า1มากกว่า2มากกว่า3หลายๆคน เพื่อจะดูว่าข้อมูลมายืนยันกันไหมมาขัดแย้งกันไหม ตรงนี้คือหลักการสามเส้าหรือเราจะใช้วิธีการว่าเราสังเกตด้วยนะฮะเราไปวัด ตรวจวัดด้วยแล้วเราสัมภาษณ์ด้วย3อย่างถ้ามันตรงกันก็สามารถแสดงว่าข้อมูลมันใช้ได้ฉะนั้นหลักการสามเส้าจึงเป็นหลักการสำคัญเพราะฉะนั้นเวลาเราคุยกันเนี่ย ต้องอย่าลืมนะว่าสัมภาษณ์แล้วไม่ใช่อยู่เฉยๆเอาข้อมูลมาจากคนเดียวแล้วก็เอามาเลยตรงนั้นใช้ไม่ได้นะครับ ตอนนี้รูปแบบการสัมภาษณ์ผมก่อนที่จะรูปแบบการสัมภาษณ์ผมมีประสบการณ์ที่ ฝึกอบรมชาวต่างชาติคือการสัมภาษณ์เนี่ย หัวใจของมันคือการสื่อสารเนาะ เราต้องสื่อสารกัน ทีนี้ในการสื่อสารกันเนี่ยมันมีการข้ามวัฒนธรรมมันการข้ามภาษาข้ามอะไรหลายๆอย่าง ผมจะยกตัวอย่างที่มัน สุดๆนิดนึงคือข้ามวัฒนธรรมข้ามภาษานะ ผมพา ชาวนามิเบียนะครับลงไปสัมภาษณ์เกษตรกร พอสัมภาษณ์เสร็จนะฮะสังเกตไหมฮะ คนนี้เขาทำมือไงฮะ และนี่เพื่อนเขา ทำมือไงนะฮะสังเกตดูนะครับ การสื่อสารที่มันผิดพลาดนะครับ พอรูปที่สองเป็นอย่างนี้ครับ ย้อนกลับไปรูปแรก การที่เขาสัมภาษณ์เขาทำงานเสร็จพอเขาทำงานเสร็จให้ผมให้เขาทำงานเยอะมากจนถึงตอนเย็นเลยนะครับเขาทำงานเสร็จก็ทำมืออย่างนี้ ผมก็ไปถามว่ายูทำยังไงถึงจะให้ คุณลุงจูบอยู่ได้ เขาบอกว่า ในบ้านเขาเนี่ยเวลาทำงานเสร็จเขาจะทำมืออย่างนี้แสดงว่าไปกินเบียร์กัน ไปกินเบียร์กัน คุณลุงนี่กำลังคุยอยู่ว่าคุยกันรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างแกก็นึกว่าให้จูบ แกก็ จูบเลยผมมีกล้องอยู่พอดีนะครับแชปเข้ามาเนี่ยฉะนั้นจะเห็นว่าตัวอย่างนี้จะเห็นว่าการสื่อสารสำคัญเนาะ ไม่ว่าจะสื่อสารทางพฤติกรรมสื่อสารทางคำพูดสื่อสารอะไรฉะนั้นเวลาการสัมภาษณ์นี่คือการสื่อสารนะฮะก็อาจจะผิดพลาดได้นะครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องของการสัมภาษณ์ ผมจะเริ่มต้นด้วยสัมภาษณ์เดี่ยว เวลาเราพูดสัมภาษณ์เดี่ยวเราจะอยู่ทีมเราเนี่ยจะอยู่ในชุมชนประมาณ5คนใช่ไหมครับเท่าที่ผมทราบเนาะ หรือประมาณนั้นเนาะ ตรงเนี้ยผู้ให้สัมภาษณ์ผู้ที่ถูกสัมภาษณ์นะครับ และผู้คนเนี้ย เป็นทีมที่ถูกอาจจะมี3คน5คนก็แล้วแต่นะครับคนนี้คือสัมภาษณ์ เรียกว่าสัมภาษณ์เดี่ยวนะ สัมภาษณ์เดี่ยวหมายถึงคนนี้คนเดียว ฉะนั้นถ้าเกิดจะทำสัมภาษณ์เดี่ยวนี่เราต้องทำมาเป็นสามเส้านะฮะสัมภาษณ์หลายๆคนในเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยสัมภาษณ์หลายๆคนเพื่อที่จะเอาข้อมูลมายืนยันกันนั้นในการสัมภาษณ์เนี่ยมันเป็นเกลียวของความรู้ คือว่าเกลียวความรู้ไงสมมุติว่าถามคำถามที่1ไปเนาะ เขาก็ตอบคำตอบที่1แล้วเราก็เอาคำตอบที่1มาวิเคราะห์ พอวิเคราะห์เสร็จปั๊บเนี่ยเราก็ยิงคำถามที่2 แล้วก็ตอบได้คำตอบที่2เป็นเกลียวความรู้ไปเรื่อยเพราะฉะนั้นความรู้มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยเพราะฉะนั้นการคุยถ้าเผื่อเราไปดูการคุยกันของเราทุกวันเนี่ยมันก็เป็นอย่างนั้นนะคุยไปคุยมาคุยไปมาถามไปถามมาแล้วมาได้เนี่ยคือธรรมชาติเนาะแต่เราไม่เคยมาคิดว่าเนี่ยมันเป็นวิธีการอันหนึ่งเนาะที่สัมภาษณ์เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะได้ข้อมูลในที่สุดเราจะได้ข้อมูลออกมาเยอะแยะเลยหลังจากวิเคราะห์ตรงนี้ นะครับดังนั้นตรงนี้คือการสัมภาษณ์เดี่ยว เมื่อกี้สัมภาษณ์แบบกึ่งโครงสร้างนะตอนนี้มาถึงว่ามีสัมภาษณ์เดี่ยวนะแล้วมีแบบสัมภาษณ์กลุ่มอีกสัมภาษณ์กลุ่มก็หมายถึงว่าคนถูกสัมภาษณ์เป็นกลุ่ม จะกี่คนก็ตามตอนนี้ผมใช้สัญลักษณ์เท่านี้นะครับก็เช่นเดียวกันนะครับก็เป็นเกลียวความรู้ทำเป็นวงจรไป คำถามที่1คำถามที่2คำถามที่3นะครับ อันนี้ก็คือตัวหนึ่งแต่ที่สำคัญที่สุดถ้าเผื่อเราสัมภาษณ์เป็นทีมเนี่ยทีมต้องทำงานเป็นทีมนะไม่ใช่แย่งกันสัมภาษณ์ไม่ใช่แย่งกันคุยแย่งกันขัดแย้งแย่งกันโต้แย้งต้องทำงานเป็นทีมเพราะฉะนั้นมันต้องมีข้อตกลงกันว่าถ้าเผื่อเราจะสัมภาษณ์ เราจะเอาประเด็นอะไรบ้างมาสัมภาษณ์เขา แล้วถ้าเผื่อเราจะเอาประเด็นเหล่านั้นมาสัมภาษณ์เนาะ เราจะต้องใครจะต้องเอาเรื่องนี้เอาใครจะเอาเรื่องนี้มาสัมประเด็นนี้ประเด็นนี้มาแล้วก็จะคุยกันยังไงไม่ใช่แย่งกันไปแย่งกันมาถ้าเผื่อเราแย่งกันไปแย่งกันมาคนตอบเนี่ยก็สับสนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือการคุยที่เป็นระบบนะครับอันนี้ก็คือแบบกลุ่มเดียวนะครับ อันนี้ก็คือ อันนี้ ซ้ำกันนะครับซ้ำกันคือทีนี้ผมจะต้องการบอกว่าจริงๆมันต้องมีอีกคนหนึ่งอยู่ตรงนี้สัมภาษณ์หลายคนอันนี้ก็ สัมภาษณ์เป็นกลุ่มก็ได้นะครับ ในการ สัมภาษณ์เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราก็เก็บข้อมูลจากการที่เรา ทำงานกับเขาสมมติว่าเราแบ่งกลุ่มเดินตรงนี้เนี่ยผมเอาเกษตรกรเข้ามาในโรงแรมเนาะ แล้วผมก็มีคนหนึ่งซึ่งเป็นวิทยากรกระบวนการแต่ละกลุ่มนี้ช่วยก็จะได้ข้อมูลเป็นการพูดคุยกันเขาพูดคุยกันเองเราก็ได้ข้อมูลด้วยนะครับอันนี้ก็คือตัวอย่างอันหนึ่ง อันนี้ก็คือ คนที่เก็บข้อมูลอยู่นี้ใช้เครื่องมือนะฮะ flip chart ตรงนี้เขาเรียกว่า flip chart ตรงนี้เป็นตัวเครื่องมืออันหนึ่งก็เป็นเกษตรกรที่ เนื่องจากว่าเราทำในชุมชนไม่ได้เราก็ต้องเอาเขาเข้ามานะครับ อันนี้ก็เป็นตัวกระตุ้น การที่มองเห็นเวลาเราคุยกันเวลาสัมภาษณ์เนี่ย ทำยังไงเราถึงจะให้มองเห็น อย่างเงี้ย ทุกคนมองเห็นเงี้ยเพราะการมองเห็นเนี่ยมันเป็น เรื่องสำคัญนะครับที่เราจะต้องทำให้เขามองเห็นเพราะว่าการมองเห็นเนี่ยเขาจะได้คุยต่อคนนี้เห็นนี่อยากจะคุยเรื่องนี้ต่อคนนี้อยากจะเห็นเพราะฉะนั้นข้อมูลจะพลั่งพลูเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือตัวที่เราใช้ในการกลุ่มนะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะสัมภาษณ์เนี่ยนะครับ เราจะทำประเด็นอะไรเราจะเอาประเด็นอะไรไปสัมภาษณ์บ้างเช่นสมมติเราจะสัมภาษณ์ การทำมาหากินของชาวบ้าน มันจะคุยประเด็นอะไรบ้างอยากจะให้ย้อนกลับไปถึงเรื่องทุนที่ผมว่าเมื่อกี้นี้นะครับ ทุน5ประเภทตรงนั้นนะครับแล้วเอาทุน5ประเภทนั้นนะมาแตกประเด็น นะมาแตกประเด็น ตรงนี้เนี่ยเครื่องมือสำคัญอันหนึ่งที่พวกเราคงตอนนี้คงชินกันแล้วนะเขาเรียกว่า mind map หรือว่าผังความคิดนะครับ mind map ผังความคิดซึ่งผังความคิดนั่นคือเอาประเด็นใหญ่มาแตกเป็นประเด็นรองรองไปเรื่อยๆผมยกตัวอย่างเหมือนกันนะสมมติว่าประเด็นหลักเนี่ยปัญหาของประชาชนนะครับ มันมีประเด็นรองอะไรบ้างประเด็นสีฟ้านี่เป็นประเด็นรองนะครับ และจากประเด็นรองเราแตกประเด็นออกไปยังไงบ้างถ้าเผื่อเราทำครบอย่างเงี้ยมันก็จะได้ประเด็นที่เราจะพูดคุยกันได้นะครับ ผมถามว่า เราจะต้องทำไหม ในใบงานตรงนั้นน่ะ มันต้องทำแต่ว่าจะไม่ใช่ประเด็นใหญ่อย่างนี้ ในใบงานจะเป็นประเด็นเล็กๆเราจะแตกง่ายกว่านี้เยอะเลยผมเอาประเด็นตัวอย่างยากๆเข้ามาให้ดูว่ามันซ้อนกันขนาดไหนแต่ประเด็นเล็กๆเนี่ยเราจะใช้ทำตรงนั้นได้นะครับแตกประเด็นนะครับอันนี้ก็เช่นเดียวกันเนี่ยแตกประเด็นนะฮะก็แตกประเด็นไป แตกประเด็น เพื่อที่เอาไปคุยว่าเราจะคุยกันเรื่องอะไรบ้างเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าที่เรียกว่ากึ่งโครงสร้างเพราะมันมีโครงสร้างหลวมๆมันมีโครงสร้างหลวมๆมันไม่ใช่เป็น แบบสอบถามนะครับ ถามว่าโครงสร้างหลวมๆนี่ เราสร้างให้มาในใบงานเนี่ยมีอยู่บ้างแล้วในใบงานมีอยู่บ้างแล้วฉะนั้นเราเอาไปใช้ได้ นั้นตัวอย่างตอนนี้เป็นการที่ผมเป็นตัวอย่างที่ผมให้มาได้มาจากการทำงานร่วมกับชาวบ้านเนาะแล้วก็ช่วยกันเขียนนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของการแตกประเด็นนะ แตกประเด็นในการแตกประเด็นเนี่ย <coughs> เมื่อกี้ผมอธิบายแล้วว่ามันมีประเด็นหลักประเด็นรอง <coughs> แล้วก็ในใบงานเนี่ยเรามีให้อยู่แล้วนะครับ ทีนี้มาดูว่า ถ้าเผื่อเราเป็นคนอยู่ในชุมชนเป็นลูกหลานคนอยู่ในชุมชนนะ ไอ้เรื่องที่ผมพูดเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีสาระสำคัญเท่าไหร่เพราะว่ามันคุ้นเคยกันอยู่มันทำอะไรอยู่แต่ที่ผมเอามาพูดเนี่ยถ้าเผื่อเกิดเราเป็นคน ต่างถิ่นไป แล้วก็ ไม่ชินนะครับ แล้วก็การที่เข้าไปแล้วเราไม่ได้สร้าง ความไว้เนื้อเชื่อใจกับเขาเนี่ยบางทีเราจะไม่ได้ข้อมูลนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือ ทำให้ข้อควรปฏิบัติขึ้นมาในการสัมภาษณ์นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกก็คือว่าเราต้อง สร้างความไว้เนื้อเชื่อใจว่า จริงๆเนี่ยบางทีเข้าไปต้องเป็นคนต่างถิ่นก็ถามมาทำไม นะครับ คุณตาคุณยายอาจจะถามว่ามาทำไมนะครับ เราก็ต้องสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจไว้เพราะเขาก็กลัวนะว่าจะมาแล้วจะมาเก็บภาษีหรือเปล่า <laughs> หรือว่าจะมา ปล้นมาจี้หรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นตรงนั้นก็เป็นเรื่องของที่เราจะต้องทำความทีนี้ เวลาถ้าเผื่อเรายังไม่คุ้นชินกันเนี่ยนะครับมันก็ต้องคุยอุ่นเครื่องก่อนนะครับ ก็คุยสบายๆเรื่องเวลาว่าเริ่มต้นเราอาจจะต้องบันทึกเวลาไว้นะแล้วก็ว่าเริ่มต้นนะครับ แล้วก็ ประเด็นที่เราแตกไว้ที่ว่าเมื่อกี้เนี่ยไอ้แผงผังความคิดเนี่ยนะครับแตกไว้เราต้องเอามาใช้ว่าเราจะสัมภาษณ์อะไรบ้างนะครับ แล้วก็ เวลาสัมภาษณ์ก็ที่เมื่อกี้ผมพูดอย่าไปขัดใจกัน การตั้งใจฟังเนี่ยนะครับเป็นเรื่องสำคัญที่สุดนะครับ แล้ว เราพยายามจดทุกอย่างถ้าเกิดเรามีเครื่องมือได้ flip chart ได้อะไรที่ผมว่าเนี่ยมันจะช่วยในการเราบันทึกได้นะถ้าเกิดเรามานั่งจดโดยสมุดอย่างเดียวนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราทำงานเป็นทีมมันก็จะมีคนที่จะช่วยบันทึกให้ด้วยนะครับทีมเราอาจจะช่วยบันทึกด้วยนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดผม ช่วยฝึกคนกรุงเทพหลายคน เวลาเขาพูดกันแล้วเนี่ยเขาจะไม่เข้าใจศัพท์เพราะฉะนั้นศัพท์ท้องถิ่นว่าเมื่อเร็วๆนี้เอานักศึกษาออกไป ชาวบ้านบอกว่าผมมีนาไทม์ นักศึกษาบอกทันทีแล้วอ๋อ มีเวลา ก็ TIME time จดลงไปเลยนะครับ นาไทม์ภาคอีสานเนี่ยมันมีความหมายคนละเรื่องกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ศัพท์ท้องถิ่นเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญเนาะเราต้องดูด้วย สิ่งที่สำคัญคือสัมภาษณ์ให้ถูกคนเราจะสัมภาษณ์ใคร ผู้รู้ที่เราอยากจะรู้เนี่ยเรารู้ไหมว่าเขาเป็นใครอยู่ที่ไหนไม่ใช่สัมภาษณ์เดาสุ่มไปเพราะฉะนั้นข้อมูลที่เราได้มันก็จะไม่มีสาระอะไรใช่ไหมฮะฉะนั้นก็ต้องมีเกณฑ์ว่าเราจะเลือกเขายังไงแล้วก็อย่าลืมที่ผมว่าสามเศร้านะฮะ ถ้าเกิดเราสัมภาษณ์ในขณะที่เขา ทำงานด้วยในแหล่งที่เขาทำงานด้วยยิ่งดีเพราะเราจะได้สังเกตมากขึ้นนะครับสังเกตมากขึ้น เวลาเราตั้งวงสัมภาษณ์คุยกันเนี่ย ทุกคนควรจะเห็น มองเห็นตากันไม่ใช่นั่งข้างหน้าข้างหลังข้างแล้วก็เป็นแถวยาวอะไรไม่คือมันต้องมี eye contact คือหมายถึงว่าเราต้องมองเห็นตากันนะ เพราะว่าเราจะได้ ช่วยกันเขาจะได้ช่วยกัน เพิ่มเติมข้อมูลว่าไอ้ตรงนี้ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ก็คือเป็นการคุยกันนั่นนะว่าทำไมนะฮะ แล้วก็เวลาเราเป็นคนสัมภาษณ์เราให้ต้องให้คุณค่าบางทีเราอยู่บ้านนะเราอยู่ชุมชนเราคุยไปคุยมา มันเราไม่ได้ให้คุณค่าเขาอะ แต่ถ้าเผื่อเขาให้ข้อมูลมาอะไรมาแล้วเห็นโอ้ข้อมูลนี้สำคัญนะให้คุณค่าเขายิ่งอยากจะให้ข้อมูลเรา เขาก็ยิ่งอยากจะคุยนะครับอันนี้ก็นอกจากให้เกียรติแล้วก็ให้คุณค่าแล้วก็เขาจะให้ความตั้งใจเรานะครับ คำถามที่ถามเนี่ย ไม่ใช่คำถามกว้างผมเรียนรู้จากเด็กน้อยนะครับจากเด็กน้อยเนี่ยว่า เวลากลับมาบ้านนะไปเรียนหนังสือเป็นเด็กอนุบาลไปเรียนหนังสือ กลับมา พ่อแม่ถามว่า วันนี้ไปเรียนอะไรมาบ้าง เด็กไม่ตอบครับ อันนี้เป็นคำถามกว้างเด็กไม่รู้อยู่โรงเรียนทำเยอะแยะไปหมดแล้วไม่รู้ตอบอะไร เขาก็ไปปรึกษาครูว่ากลับบ้านแล้ว เด็กไม่ค่อยพูดเวลาถามแล้วครูก็บอกว่าลองถามอย่างนี้ได้ไหม ว่าวันนี้เนี่ย ไปโรงเรียนเนี่ย ทำอะไรสนุกที่สุดอะไรที่ชอบที่สุด เด็กจะบอกเลยนะเสร็จแล้วเด็กจะเล่าเรื่องที่ ชอบลัดลงหลัง ลักหลั่นกันลงมาแล้วในสุดได้ข้อมูลทั้งหมดว่าเขาทำอะไรในอยู่ในโรงเรียนก็หมายถึงว่าคำถามที่กว้างอาจจะไม่ได้คำตอบ แต่คำถามที่เรา ย่อยให้เป็นสำคัญสำคัญสำคัญนั้นจะได้คำตอบอันนี้คือหลักเกณฑ์ของการถามนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเผื่อเราคุ้นชินแล้วเราก็คล้ายๆเจาะลึกไปได้เรื่อยๆนะครับ อย่าไปถาม นำเอาเฉพาะคำถามที่เราอยากจะได้เนาะเพราะเราต้องการอยากจะได้คำตอบจากเขาคำถามของเขาเพราะฉะนั้นเราอย่าไปถามนำว่า อ้างแม่น้ำทั้งห้าเลยนะไอ้นั่นเป็นอย่างนี้งั้นแล้วเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับอันนี้คำถามนำนั้นข้อมูลที่ได้คือเป็นคำถามที่เราอยากรู้นะครับ ให้ทำเป็นธรรมชาตินะไม่เป็นทางการก็เจาะลึกแล้วก็ตัวช่วย8ตัวนะครับ ถ้าเผื่อเราคิดอะไรไม่ออก โทษทีก่อนถึงช่วย8ตัวสังเกตพฤติกรรมและการตอบสนองเขาด้วยนะฮะว่าเขา ตั้งใจไหมเขายินดีให้ข้อมูลบางทีเราไปในช่วงหนึ่งเขาอยากจะ ตอบแต่อีกช่วงหนึ่งเขา ไม่อยากจะตอบผมเคยเจอเนาะ คุยกันอยู่อึดอัดไม่อยากพูดลุกขึ้นถามว่า คุณตาอยากทำอะไรคุณตาบอกโอ้ย ภาษาอีสานนะผมก็พูดแล้วไม่ชัดนะแต่ว่าเขาบอกว่ามา ควายมันจะกินน้ำอ่ะนะฮะควาย มันถึงเวลาให้น้ำแล้วขอไปให้น้ำควายหน่อยแต่พอแกไปปั๊บแกก็ไปสูบบุหรี่ด้วยแสดงว่าแกต้องการสูบบุหรี่เราสังเกตพอกลับมาตอนนี้โอ้โหคุยเป็น น้ำไหลไฟดับเลยเพราะฉะนั้นตรงนี้คือการสังเกตเวลาเราคุยกันเนี่ยนะฮะด้วยนะฮะ ถ้าเบื่อสัมภาษณ์ติดขัดอะไรนี้เราก็หยุดได้นะครับ ต้องขออนุญาตจดบันทึกนะในสมัยนี้ถึงแม้คุณจะใช้มือผมเคยไปกับนักศึกษาปริญญาเอกคนหนึ่ง ไปสัมภาษณ์แล้วผมถามว่าเอ้ยทำไมคุณไม่จดล่ะเขาก็ตบกระเป๋าเขานะครับเขาบอกว่าเขามีเครื่องจดแล้วผมเลย จะเรียกไงด่าไปเลย ด่าไปเลยนะครับ อันเนี้ยเราไปละเมิดสิทธิ์เขานะ ถ้าเผื่อเราจะทำเนี่ยเราต้องขออนุญาต นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเป็นว่าถ้าเผื่อเราจะจดจะขออนุญาตผมเคยเจอทิ้งจดไปได้ครึ่งหนึ่งแล้วแกบอกแกไม่อยากให้จดผมฉีกทิ้งเลย นะครับผมไม่เอาเลยนะครับใช้ความจำเอาฉะนั้นตรงนั้นก็คือให้เกียรตินะครับให้เกียรติ ถ้าเกิดจดได้ทุกคนก็ช่วยแต่เพื่อช่วยกันเป็นทีมก็ได้ศัพท์ท้องถิ่นผมว่าไปแล้วนะฮะ ไม่ควรเข้าข้างเวลาเราเข้าไปเนี่ยตอนนี้ทำงานโดยเฉพาะพวกเราที่อยู่ในท้องถิ่นอยู่แล้วนะ อย่าทำตัวเป็นกลางนะอย่าเข้าข้างใดข้างหนึ่งเพราะว่าถ้าเผื่อเราไม่อยู่แล้วเนี่ยมันอาจจะเกิดความขัดแย้งต่อมานะครับตรงนี้สำคัญมากๆเลยนะแล้วก็การเรื่องการเมืองนะครับ ตรงนี้ต้องระวังให้ดีนะครับ อย่าไปวิพากษ์วิจารณ์เขานะครับบันทึกเวลาสัมภาษณ์เกิดจบการสัมภาษณ์อย่างเป็นกันเองนะอย่าลืมขอบคุณอะไรพวกนี้ผมเขียนเป็นสร้อยมาเฉยๆนะครับ ตรงนี้ตัวช่วย8ตัวเนี่ยตรงนี้สำคัญนะฮะเดี๋ยว ตอนสุดท้ายเนี่ยผมอยากจะให้เวลาเราพูดใครอะไรทำไมที่ไหนเมื่อไหร่ยังไง ทั้ง8ตัวเนี่ยเรามักจะไม่ค่อยเข้าใจความหมายมัน ฉะนั้นคำว่าใครเนี่ยมันไม่ได้กินความหมายว่า คนอย่างเดียวนะ มันหมายถึงกลุ่มหมายถึงเครือข่ายหมายถึงสถานภาพหมายถึงอำนาจหมายถึงบทบาทหมายถึงหน้าที่ความเชื่อด้วย ถือว่าอะไรเนี่ยมันหมายถึงสิ่งมีชีวิต สิ่งที่มีชีวิตแต่ว่า ไม่ใช่คนนะครับ ก็จะอาจจะเป็นโครงสร้างเป็นถนนเป็นหนทางเป็นแล้วมันมีบทบาทหน้าที่ของมันมีอุปสรรคการเข้าถึงอะไรพวกนี้ ที่ไหนก็คือเชิงเวลามันกินเวลาหลายอย่างหลายเรื่องหลายอย่างราวนะครับว่าเป็นประวัติศาสตร์ก็มี นะครับ เป็นประวัติศาสตร์ก็มีเป็นเรื่องของกิจกรรมทั้งวันแต่ละวันทำอะไรบ้างก็มีนะครับที่ไหน แล้ว ก็ทำอยู่ที่ไหนนะครับฉะนั้นเวลาที่ไหนกับเวลาเนี่ยมันจะซ้อนกันอยู่ฉะนั้นทั้งเวลาและที่ไหนมันจะไปด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นที่ไหนเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของการใช้ประโยชน์ไปเก็บเห็ดก็ไปที่ไหนนะครับไปเมื่อไหร่ก็ไปฤดูกาลนั้นนะครับ ฉะนั้นถ้าเผื่อเรานึกอะไรไม่ออกถามอะไรไม่ออกนึกถึง8คำนี้นะ8คำนี้ เมื่อไหร่ก็เป็นเรื่องของฤดูกาลนะครับ ก็ฤดูกาลเริ่มต้นประวัติศาสตร์ผมว่าอย่างไรก็หมายถึงว่าเขาทำกันยังไง ไปเก็บเห็ดนี่ไปยังไง ไป5คนไป10คนเป็นเฉพาะพวกเดียวกันไปเก็บแล้วเก็บหมดไหมหรือเก็บแล้วยังเก็บไว้ให้มันงอกใหม่ได้อะไรเงี้ยก็ทำอย่างไรนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ว่าต้องถามว่าเฮ้ยไปกันเยอะไหมคำว่าเท่าไหร่นี้ไม่ได้หมายถึงต้องเป็นตัวเลขนะ แต่เป็นว่ามากน้อยก็ได้เป็น ระดับว่าระดับสูงระดับต่ำระดับปานกลางก็ได้เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นการเปรียบเทียบฐานะนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราสัมภาษณ์แล้วจดแล้วเรา คิดไม่ออกนะครับเราถามและคำว่าทำไมสำคัญคือควรจะต้องถามว่าเฮ้ยทำไมเขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เพราะว่ามันจะทำให้เขา รู้ว่าจะ ให้รู้ว่าเขาตัดสินใจยังไง อะไรมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจของเขานะครับความสัมพันธ์ แล้วก็ทำไมเขาทำได้ไม่ทำได้เราเนี่ยมักจะถูก คนที่มาจากภาคกลางเนี่ยนะฮะจะมาบอกว่า คนอีสานเนี่ย มักจะขี้เกียจขี้ค้าน เวลาถามอะไรก็ขี้ค้านขี้ค้านแต่ความจริงเนี่ยนะฮะ คำว่าขี้ค้านของเขาเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าเขาเคยลองทำมาแล้วทำแล้วมันยากทำแล้วมันทำไม่ได้เขาก็เลยไม่ไปทำคำว่าขี้ค้านมันก็ไม่ใช่ตรงนั้นฉะนั้น ก็หมายถึงว่าเขามีเงื่อนไขไม่เหมือนกับเรา เราก็ไปดูว่าเขาขี้เกียจเพราะฉะนั้นตรงนี้คำว่าถ้านี่มันจะบอกเงื่อนไขการตัดสินใจว่าทำไมเขาทำทำไมเขาไม่ทำใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อเราใช้ตรงนี้ ลองช่วยในเวลาการสัมภาษณ์นะครับอันนี้ผมก็มีคำถามท้าทายนะ ถ้าเผื่อเราตัดคำสร้อยคำอะไรทั้งหมดในชีวิตเราทั้งวันทั้ง ตลอดไปเนี่ยที่เราคุยกันเนี่ย มันเกิน8คำนี่ไหมครับ นะให้คิดดูนะแต่ว่าคิดออกแล้วบอกผมด้วย <laughs> คิดออกก็บอกผมด้วยว่าเกิน8คำนะถ้าเกิดเกิน8คำนี่แสดงว่าเราอัจฉริยะมากๆเลยนะครับมนุษย์เราเกิดมาเราอยู่ที่8คำนั่นนะทั้งหมดเลยนะครับ ฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นตัวที่สำคัญในการว่าให้สัมภาษณ์อันนี้เป็นไกด์ไลน์ให้สัมภาษณ์นะครับ จริงๆมันมีเรื่องของเครื่องมือแต่ว่าผมคิดว่าเรื่องของเครื่องมือนี้ถ้าเผื่อเราลงไปแล้วเราไปทำแล้วแล้วเราเรียนรู้มาแล้วกลับมาแล้วมีโอกาสผมจะเอาเรื่องเครื่องมือมาใส่ให้นะครับครับขอบคุณครับ